กายกัมมัญญตา กอสระอายอยักษ์ กอไม้หันอากาศมอมอไม้หันอากาศยอผู้หญิงยอผู้หญิงและตอสระอากายกัมมัญญตา กายะก็คือกาย กัมมัญญตาความสมควรแก่การงาน กายกัมมัญญตาความสมควรแก่การงานของกายหรือทางกาย เป็นชื่อของเจตสิกธรรม ที่ประกอบจิตก็มีเป็นชื่อของภาวะที่แสดงออกมาเห็นก็มี ถ้าเป็นชื่อของเจตสิกธรรม ก็เป็นในเจตสิกธรรมอันหนึ่ง ที่ถ้ามันเกิดขึ้นปรุงจิตแล้วทำจิตนั้นให้มีความคล่องแคล่ว ในส่วนเจตสิกธรรมนั้นๆแล้วก็แสดงออกมาเห็นทางกาย เราจึงเห็นความคล่องแคล่วของร่างกายในการประกอบกรรม เพราะเจตสิกธรรมภายในมัน ชื่อนั้นน่ะมันได้ปรุงแต่งจิต อย่างนี้ก็เป็นชื่อของเจตสิกธรรมที่ปรุงแต่งจิต แต่ถ้าให้เป็นชื่อของภาวะที่ปรากฏออกมาข้างนอกก็คือปรากฏอยู่ที่กาย คือความที่มีกายคล่องแคล่วในการงานทางกาย เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความ สะดวกสบาย มีผลก้าวหน้าต่อไปตามความมุ่งหมาย ชื่อว่าสิ่งที่พึงปรารถนา เป็นเจตสิกธรรมก็จัดไว้เป็นฝ่ายกุศล สำหรับปรุงแต่งจิตให้เป็นจิตกุศล